10 ดอกไม้ที่อันตรายที่สุดในโลก เราก็ได้รู้จักด้านที่สวยงามน่าหลงใหลของดอกไม้กันเรียบร้อยแล้ว ต่อมาขอนำทุกท่านเข้าสู่โลกที่ตรงข้ามกัน ด้านที่ดอกไม้แอบแฝงไปด้วยความน่ากลัวมากมาย ภายใต้รูปลักษณ์ที่งดงามเหล่านั้น 10. Narcissus Narcissus ส่วนใหญ่จะออกดอกในฤดูใบไม้ผลิ แต่ก็มีบางชนิดออกดอกในฤดูใบไม้ร่วง เป็นพืชพื้นเมืองของทุ่งหญ้าและป่าในทวีปยุโรป แอฟริกาเหนือและเอเชียตะวันตก และกระจายในตะวันตกเมดิเตอร์เรเนียน นิยมเป็นไม้ประดับสำหรับสวนสาธารณะ และเป็นไม้ตัดดอก ดอกจะมีสีสันสวยงามในช่วงฤดูหนาว ที่หัวของมันมีพิษไลโคริน น้ำหวานของมันมีพิษซาปอนิส พิษทั้งสองจะทำให้คลื่นไส้อาเจียนและท้องร่วงอย่างรุนแรง นอกจากนี้คำว่า Narcissus ได้กลายเป็นคำศัพท์ทางจิตวิทยา หรือที่มีชื่อเป็นภาษาไทยว่าโรคคลั่งตัวเอง 9. Rhododendron กุหลาบพันปีมีดอกที่สวย รูปทรงเหมือนกระดิ่ง และจะงอกงามมากในฤดูใบไม้ผลิลำต้นมีมอสเกาะคล้ายกับพืชที่มีอายุนับพันปี จึงนิยมเรียกดอกไม้ชนิดนี้ว่ากุหลาบพันปี ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ลำต้นสูงประมาณ 2-12 เมตร ลำต้นและกิ่งคดงอมีขนาดใหญ่ ใบเป็นรูปหอกคล้ายใบขนุน ใบหนา ลักษณะกลีบดอก 5 กลีบมีกลิ่นหอม แต่ว่าใบของมันมีพิษร้าย เช่นเดียวกับน้ำหวานมีสารพิษกรายาโน ถ้าเผลอกินเข้าไปอาจทำให้ริมฝีปาก ลำไส้และกระเพาะไหม้ได้ จากนั้นก็จะคลื่นไส้อาเจียนหัวใจเต้นเร็ว ถ้าหากว่าเผลอกินเข้าไปให้รีบดื่มน้ำตามมากๆจะช่วยได้ 8. Ficus ตระกูล Ficus เป็นต้นไม้เล็กๆ ที่มีใบเล็กและมียางที่มีพิษเหลือร้าย มันสามารถเติบโตได้หลากหลายที่ แม้แต่ในหม้อเก่าๆก็โตได้ ถ้าหากว่ายางของมันโดนผิวเข้าแล้วก็จะเจ็บปวดมากเลยทีเดียว และต้องไปหาหมอเพื่อหายาทาแก้ปวดแสบปวดร้อน 7. Oleander ต้นยี่โถในฐานะไม้ดอกไม้ประดับมากกว่า เพราะมีดอกที่งดงามคล้ายดอกกุหลาบ มีกลิ่นหอมออกดอกได้ตลอดทั้งปี และที่สำคัญยังปลูกง่ายและทนทานตายยากอีกด้วย รากเป็นพิษทำให้มีอาการหอบและตายได้ ทำให้แท้งรักษากาเกลื่อน เปลือกเป็นพิษร้ายแรงมาก ทำให้ตายได้ แก้โรคเรื้อน แก้แผลพุพอง ใบใช้ขนาดพอเหมาะมีฤทธิ์บำรุงหัวใจ หากรับประทานเกินขนาดเป็นพิษต่อหัวใจ ทำให้ตายได้ ดอกบำรุงหัวใจทำให้ชีพจรเต้นเร็ว แก้ปวดศีรษะ ใช้มากเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ผลใช้ปริมาณน้อยๆช่วยขับปัสสาวะ และบำรุงหัวใจ เมล็ดและยางเป็นพิษต่อหัวใจ ต้นยี่โถประกอบไปด้วยสารในกลุ่มคาดิไกโคซิสหลายตัว ซึ่งสามารถทำให้เกิดพิษต่อหัวใจและระบบอื่นๆ เหมือนกับไดกิทาลิส ในใบยี่โถพบว่าส่วนใหญ่เป็นแอซิทิลไดกิท็อกซิน 6. Chrysanthemum เบญจมาศเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กที่มีสีสันสดใส นิยมปลูกเป็นไม้ตัดดอก หรือปลูกเป็นไม้ประดับกลางแจ้งเพื่อใช้คลุมดิน หรือปลูกเพื่อประดับในอาคาร เป็นไม้ที่ชอบแดดจัด ให้น้ำปานกลางและความชื้นสม่ำเสมอ หากปลูกเพื่อประดับภายในอาคาร ควรให้แดดส่องถึง และรดน้ำสะดวก ก็จะออกดอกดกทั้งปี มีคุณสมบัติในการดูดสารพิษสูงมาก สารพิษจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์เบนซินและแอมโมเนีย ใบลำต้นและยางของมันมีพิษ ที่ทำอันตรายต่อคนได้ ถ้าอยากรู้ว่าดอกเบญจมาศชนิดไหนมีพิษ เขาให้ดูที่กระต่าย เพราะมันจะไม่กล้าเข้ามากิน แต่ถ้าโดนเข้าไปอาจทำให้ผิวหนังไหม้และต้องหายาทา 5. Anthurium ดอกหน้าวัวเป็นไม้พุ่มเตี้ยใช้ปลูกคลุมดิน มีอายุหลายปี เติบโตเป็นต้นเดี่ยวหรือแตกกอ ลำต้นสั้นหรือยืดยาวคล้ายไม้เลื้อย และทิ้งใบช่วงล่างของต้นพร้อมทั้งเกิดรากใหม่ เป็นไม้ตัดดอกที่มีรูปร่างแปลกตา สีสันสดใส ออกดอกได้ตลอดปี ใบของหน้าวัวมีแตกต่างกันไปหลายแบบตามพันธุ์ของมัน ถ้าหากว่าเผลอแตะโดนบริเวณไหนของผิวหนังแล้วก็เสร็จแน่ ดอกไม้นี้จะทำให้ร่างกายของคุณไหม้ ยิ่งถ้าโดนปากแย่ที่สุดเลย หรือถ้ากินเข้าไปนี่จะทำให้เสียงแหบเสียงแห้ง พูดไม่ได้ยินไปสักพักเลยล่ะ ถ้าโดนน้ำยางของมันจะคันปวดแสบปวดร้อน อักเสบบวมพองเป็นตุ่มน้ำใส ถ้าโดนตาจะทำให้ตาอักเสบ อาจทำให้ตาบอดชั่วคราวหรือถาวร 4. Lily of the Valley ต้นลิลลี่แห่งหุบเขา เป็นพืชพื้นเมืองของโลกซีกเหนือ บริเวณที่มีอากาศเย็นเช่นเอเชียยุโรป และพบบ้างใน USA ตะวันออก กลีบดอกสีขาว ดอกรูปทรงกระดิ่งกลิ่นหอมหวาน ได้ยินมาว่าถ้าเอามาปักแจกัน จะส่งกลิ่นหอมไปทั่วห้องเลยทีเดียว ปลูกง่ายเพราะแม้แต่ในหม้อเก่าๆพังๆก็ยังขึ้นได้ ผลสีส้มแดง เป็นดอกไม้ประจำประเทศฟินแลนด์ ทางการแพทย์พื้นบ้านเชื่อว่าทำให้ความจำดี ช่วยเพิ่มความสามารถในการพูดกลับคืนมา หากนำน้ำของมันมาทาหน้าผากกับหลังคอ จะทำให้มี common sense ดี ใบของมันนำมาทำสีย้อมสีเขียวได้ แต่ปัจจุบันแม้แต่นักสมุนไพรเอง ก็มีการใช้พืชชนิดนี้อย่างจำกัด เพราะทุกส่วนของมันมีสารพิษ คอนวอลล่าท็อกซินสูงมาก หากรับประทานเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้ปวดท้องอาเจียน จนไปถึงหัวใจบีบตัวแรงขึ้น ลดอัตราการเต้นของหัวใจ จึงมีคำแนะนำกันว่า หากไปสัมผัสมันเข้าแล้วก็ ท่านควรล้างมือของท่านซะก่อนที่จะทำอย่างอื่น 3. Hydrangea ต้น Hydrangea เป็นไม้พุ่มสูง 0.8 ถึง 1.3 เมตร แต่กิ่งก้านใบเดี่ยวรูปไข่ โคนใบมนปลายใบมน แต่แหลมกว่าโคนใบ ใบอ่อนสีเขียวใบแก่สีเทา ดอกช่อออกเป็นกลุ่มใหญ่ ดอกสีน้ำเงินฟ้าชมพูอ่อน หรือเมื่อบานนานๆจะเป็นสีขาว ดอกบานได้หลายวัน ทั้งต้นสดจะมีสารพิษ ไซโนเจเนติกไกโคซิส ถ้ากินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน เนื้อตัวเย็นเฉียบครั่นเนื้อครั่นตัว กล้ามเนื้อทำงานไม่สัมพันธ์กัน เดินเซเหมือนคนเมา หายใจลำบากกล้ามเนื้อเปลี้ย ถ้าเป็นมากหมดสติ บางรายมีอาการชัก และบางรายอาจเกิดอาการช็อก 2. Foxglove ต้นถุงมือหมาจิ้งจอก เป็นไม้ยืนต้นในลักษณะไม้พุ่ม มักพบในป่าภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตามชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก และฮาวายของสหรัฐอเมริกา มีขนาดความสูงตั้งแต่ 3-6 ฟุต ทุกส่วนของต้นไม้ชนิดนี้มีสารพิษไดจิท็อกซิน หากเผลอเอาไปรับประทานไม่ว่าจะเป็นดอกต้นหรือใบ ไม่ว่าจะแห้งหรือสด สุกหรือดิบ พิษของมันก็ไม่โดนทำลายไม่ว่ากระบวนการไหนๆก็ตาม อาการของการเกิดพิษเริ่มจากปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย ปากไหม้ตาพร่าชีพจรเต้นช้าหมดสติ เผลอกล้ามเนื้อหัวใจหดตัว จนในที่สุดอาจจะหยุดเต้นไปเลย แต่ว่าในทางกลับกัน สารพิษที่เป็นตัวออกฤทธิ์เป็นพิษของดอกไม้ชนิดนี้ ในทางการแพทย์ก็มีการใช้ในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อลดอัตราการเต้นของหัวใจ เพื่อรักษาโรคการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ปริมาณที่เหมาะสมและการใช้ที่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น 1. Wisteria ต้น Wisteria เป็นไม้ดอกประเภทไม้เลื้อย มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเอเชียกลางและเอเชียใต้ เป็นไม้ดอกที่จัดอยู่ในวงเดียวกับพืชตระกูลถั่ว Wisteria เป็นไม้ดอกที่มีลำต้นแข็งแรง ขยายพันธุ์และเติบโตได้ไวมาก จนถูกจัดให้เป็นต้นไม้ประเภทรุกราน ต้นไม้ที่เติบโตจนข่มการเติบโตของต้นไม้ชนิดอื่น ดอก Wisteria มีกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายกับดอกลาเวนเดอร์ แต่ Wisteria นั้นทุกส่วนของลำต้นตั้งแต่รากดอกใบ ยันยอดอ่อนมีสารพิษที่ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายปั่นป่วน กินเข้าไปเมื่อไหร่ท้องร่วงท้องเสียอาเจียนปวดหัวเป็นไข้วิงเวียนแน่ และถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันอาจช็อกได้เหมือนกัน ถ้าจะจับดอกไม้นี้ให้จับที่ก้าน เพราะถ้าโดนดอกของมันพิษจะแล่นเข้าสู่หัวใจทันที ซึ่งใช้เวลาในการทำให้ตายภายในครึ่งชั่วโมง แม้จะได้รับเข้าไปในร่างกายในปริมาณที่น้อยก็ตาม ว่ากันว่าพิษของดอก Wisteria ปริมาณเท่ากัน มีความรุนแรงเท่ากับพิษของงูทะเลเลยทีเดียว ในต่างประเทศผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของดอกไม้ชนิดนี้ มักจะเป็นเด็กที่ไม่รู้ว่าดอกไม้นี้มีพิษ แค่ไปจับมาเลียก็ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ แม้ Wisteria จะมีพิษมาก แต่ความหมายของดอกไม้กลับตรงข้ามกัน กับผลที่เกิดกับเหยื่อโดยสิ้นเชิง ในภาษาดอกไม้ดอก Wisteria หมายถึงความมีอายุยืนยาว ถูกใจกดไลค์โปรด Subscribe ข้างล่างขอบคุณ